หาดแสนสุขลำปำจังหวัดพัทลุงครับเพื่อนๆ
สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็วันอาทิตย์ที่แสนสดใสนะครับเพื่อนๆนะฮะก็ มีที่หนึ่งวันนี้ที่ผมได้แวะกัน แล้วก็อยากจะให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศของที่นี่กันนะครับ ก็น่าสนใจครับผมน่าสนใจแต่ตอนนี้เที่ยงนะเพื่อนๆนะที่จริง น่าจะแวะช่วงเย็นมากกว่า แต่บังเอิญผ่านมาพอดีนะครับ ก็อยากจะ พาเข้าไปดูบรรยากาศข้างในกันนะครับนี่ก็เพื่อนๆดูนะ นี่บ้านลำปำจะเป็นอื่นใดนอก จะเป็นอื่นใดไม่ได้แล้วครับ นอกจากหาดแสนสุขลำปังลำปำพัทลุงนะครับ เพื่อนๆนะครับ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวดูนะฮะไปดู นี่ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศข้างในกันนะครับ นี่นี่ เดี๋ยวผมจะอันนั้นแล้วนะ ผมจะสวิตช์กล้องแล้วนะปุ๊บ นี่ครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่นี่นี่ นั่นนะฮะ ป้ายทางเข้าเลยครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยนะครับ ว่ามันมีอะไรมั่ง มีทีเด็ดอะไรมั่งอยู่ข้างในนะครับเพื่อนๆ ไปครับผม
การเดินทางมาไม่ยากครับเพื่อนๆครับผมก็เข้าทางจังหวัดพัทลุงนะฮะแล้วก็ วิ่งรถไปสุดทางเลยครับเพื่อนๆประมาณสิบกิโลเมตรครับ นะครับก็เราจะเจอกับหาดแสนสุขลำปำครับน่าจะเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของ พี่น้องพี่น้องชาว จังหวัดพัทลุงครับเนี่ยฮะทางเข้าก็จะมีรูปปั้นมโนราสวยๆครับผม
นี่ครับบรรยากาศภายในก็เย็นสบายเหมือนกันนะครับ ลม ลมดีครับเพื่อนๆนี่ผม ตรงนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งของลำปำนะครับ นี่
ต้องมาถ่ายรูปเลยนะครับเพื่อนๆครับผมแนะนำฮะก็ วงเวียน ปลาโลมา เอ๊ะหรือว่าพยูนครับผมก็ ดูไม่ค่อยชัดครับเพื่อนๆครับเนี่ยด้านหลังก็จะเป็นรูป ช้างครับผมสวยครับสวยแนะนำครับมาถ่ายรูปครับ ตรงนี้ก็จากป้ายก็อ่านแล้วก็คือ เขาบอกกันว่าเป็นช้างมงคลครับเพื่อนๆครับผมสามารถลอดท้องช้างได้นะฮะก็ ถ้าเพื่อนๆอยากจะลองก็แนะนำที่นี่ครับผมมาลองได้เลยครับ
เนี่ยครับเพื่อนๆครับผมบรรยากาศภายใน สวนแสนสุขลำปำครับก็ ของกินมากมายครับ เนี่ยครับ นะครับ วันนี้อากาศดีด้วยครับเพื่อนๆครับ ครั้งก่อนที่ผมมาครับเพื่อนๆก็ น้ำทะเล ไม่ใช่แบบนี้นะครับ นี่ฮะน้ำแดงมากเลยครับเพื่อนๆเนี่ยฮะ ถ้า เพื่อนๆ ที่เป็นชาวพัทลุงครับถ้าพอทราบนะครับ บอกผมว่าหน่อยได้ไหมเพราะว่าเออผมสนใจมากเลยว่าทำไมน้ำถึงแดงเช่นนี้นะครับเพื่อนๆ เผื่อมีเพื่อนๆที่เป็นชาวพัทลุงมาดูคลิปนะครับ นี่ฮะ โอ้ อ่านี่ครับเพื่อนๆครับมาดูครับผม นี่นี่ก็บรรยากาศโดยรอบนะบรรยากาศโดยรอบนะ นี่ เดี๋ยวผมเดินถอยหลังเนี่ยไม่ถูกวิธีนะครับเพื่อนๆอย่าตามตามครับ นี่ฮะนี่นี่ฮะนี่โอ้ นะครับ เข้ามาแล้วนะครับในหาดแสนสุขลำปำครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมพาไปดูน้ำน้ำผมว่าวันนี้ น้ำน่า น้ำน่ากลัวไปหน่อยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูนะครับ อืม นี่ครับ เหมือนน้ำทะเลหนุนครับเพื่อนๆโอ้โหดูสิเพื่อนๆดูเพื่อนๆดู เนี่ยเอาแค่นี้แล้วกันนะครับไม่ต้องเข้าใกล้มากนะ นี่ครับ บรรยากาศก็สวยนะครับแต่ว่าผมว่า น่ากลัวไปนิดนึง อ่าครับเนี่ยครับเพื่อนเพื่อนเพื่อนๆดูครับผม นี่ ผมจะแพนรอบเลยนะ อ๋อนี่ครับ ก็ น้ำสีแดงด้วยครับเพื่อนๆ นะฮะคลื่นก็แรง บรรยากาศที่หาดลำปำพัทลุงนะครับก็ เนี่ยฮะเนี่ยเพื่อนๆดู
แต่บรรยากาศโดยรอบนะครับเพื่อนๆก็ถือว่าเยี่ยมอยู่ครับเพื่อนๆครับตรง จุดที่เราสามารถจะนั่งทานอาหารแล้วก็จุดพักผ่อนหย่อนใจตรงนี้ครับเพื่อนๆครับ นี่ ลมเย็นสบายครับก็ ถ้ามีเตียงเปลนอนครับเพื่อนๆครับแนะนำครับผมหลับแน่นอนครับ ตรงนี้ครับนี่
นี่ครับ บรรยากาศดีเลยครับเพื่อนๆครับผมนี่ฮะโดยรอบเลย นี่เหมาะแก่การมาพักผ่อนเลยครับนี่นี่นี่ นี่ครับเดี๋ยวผมจะหมุนเลยนะหมุนรอบเลยนะ นะฮะ นี่ครับบรรยากาศโดยรอบครับเพื่อนๆครับ ครับเพื่อนๆครับผมก็หาดแสนสุขลำปำก็สั้นๆครับก็ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจที่น่าสนใจที่หนึ่งเลยทีเดียวครับเพื่อนๆก็ยังไงก็ นี่เพื่อนๆผมจะบอกอะไรให้นี่ หมึกย่างกับลูกชิ้นจิ้มลูกชิ้นลูกชิ้นทอดครับที่นี่อร่อยครับเพื่อนๆครับผม ก็ถ้า เพื่อนๆมีโอกาสได้แวะมาครับ ตอนนี้ผมอยู่ผมมาช่วงช่วงเที่ยงนะเพื่อนๆนะก็อาจจะยังคนยังไม่ค่อยคึกคักครับแต่ถ้าเกิดเรา มาช่วงเย็นๆอ่ะผมว่า บริเวณพวกนี้ครับน่าจะคึกคักเลยทีเดียวเชียวนะฮะก็ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ย เอ่อมีโอกาสได้แวะมานะครับเพื่อนๆครับก็ แนะนำอีกที่หนึ่งครับผมหาดแสนสุขลำปำครับผมพัทลุง ที่นี่พัทลุง นะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับผมแล้วก็กดแชร์ นะครับ แล้วก็กด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะฮะก็เดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้านะครับว่าเราจะไปแวะที่ไหน ไปดูสถานที่สวยๆที่ใดนะฮะ ขอบคุณครับแล้วเจอกันตอนต่อไปครับผมบ๊ายบาย